ถ้าการ ถ้าการเซิง เซิงแล้วมีความสุข เราจะเซิง สักครั้ง เราจะเซิงอีกสักครั้ง บิ๊กหาแฟนได้แล้วบ่น้อวะสัน แฟนแฟนแฟนจ้า จำสาว บิ๊กน้อยได้บ่ จำได้ไหมน้อ กล้ากล้าหน่อยพะนะ โอ้ย พี่หน่อยมาหาเบาอะไร ตบแป้งก่อนอีกชั้นหนึ่ง เมื่อกี้ตบอันกันแต่อันนี้ตบแป้งชั้นหนึ่ง ตบแป้งอีกหนึ่งชั้น เพื่อความสวย เฮ็ดจังไดสั่นล่ะพี่น้อง ดวงเขามันจังสี่เนาะดวงเขามัน เพิ่นบังคับมายวงสีแล้วเหมือนดาราเกาหลี ฟินขับปังปังพี่น้อง อีซุ่มมันนั่นว่าอันบางคนบ่ดีมันคือว่ามันเรียกตามึงเนี่ย มือนึงเงินเขาเขาจักล้าน จักแสน บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่เบิ่งฝ่าเบิ่งไฟ มาเบิ่งแหน่ ลูกค้าเขาเขาแตกสวดๆนั่น เจ้าคนแม่คนเขากะ มาเที่ยวเบิดเด้อล่ะ สมองมันดิชาคนมันก็ว่าเฮาบ่ดีล่ะพี่น้อง เปิดบาร์โฮสอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากมาเที่ยวเพราะเพราะแห้ง คืนหนึ่งเขาได้เงินจักแสนจักล้านไปไปเรียกตาเบิ่งเนี่ยเขาไล่สดนั่น แม่มีแต่สิมาจับผิดผู้นั้นผู้นี้ ถ้าแต่งตัวแนวอย่างนั้น ทาคอกับเรื่องนะครับ บาร์โฮสออนไลน์ที่ปังที่สุดในประเทศไทย ก็น่าจะเป็น บาร์โฮสที่คนดูที่สุดเยอะเยอะที่สุดแล้วตอนเนี้ยถ้าไลฟ์สดนะ อ้าวถือเสื้อมาเนี่ยโอ้ ถือเสื้อ วันนี้มีงานที่อุทัยธานีนะครับ อุทัยธานี โอเคยังเนี่ย ทาหลังผมแป๊บนึงมันจะโป๊ะ ชอบเธอใส่กางเกงตัวนี้ กางเกงลายทหารป่ะครับ ผมเป็นคนทาแป้งผมต้องทาให้มันครบเลยเพราะงั้นมันจะไม่เท่ากัน มันจะอกโรค ไปเที่ยวห้างไปซื้อเกิบ <laughs> น้องหลินเหรอน่ารักเนาะ เสร็จแล้ว ลาแล้วลาเบอร์ ที่ประกาศกูขึ้นแย่ต้องบอกกูเป็นห้อยเลย
ลองดูหน่อยก็ได้มั้งแนนถ้าเกิดมันคือก็เอาเลย
เขาจะไปซื้ออันผ้าเช็ดเซเว่นมัน
ออกบ้างมาจะออกบ่
ออก
อะไรอ่ะ
ปากกามันเหี่ยจะบอก
อันนั้นไง
แม่ใช่ตอนนี้รู้แต่ว่าคือแม่
มันจึ๊กจะบอกไง
ก็ต้องเป็นต้นที่เป็นต้นไม้ขึ้นไปแล้วมันลิสต์ออกมา
สีฟ้าไหม ฟ้าขาวไหมอัน
ทุกคนสวัสดีนะครับตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับ
ได้ได้ได้
คอนเสิร์ตที่
โอ้ย
ห้วยคดนะจ๊ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ค่ะ
อายุสิบแปดปี
กระเป๋าลายแม่ดิ
เข้าได้บ่บ่าหวด
ไม่ได้ออกมา
เข้าได้ครับเฮ้ยเข้าบ่ได้
ไม่เอาลง
ยี่สิบปีขึ้นไป
ยี่สิบปีขึ้นไปนะครับ อายุยี่สิบปีขึ้นไปบอสใช้แป้งของอะไร เอ่อผมใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ได้ใช้ยี่ห้อใดเป็นยี่ห้อหนึ่ง
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ เพราะว่าก็พยายามใช้พยายามกำลังบอกบอกตัวว่ากำลังหาสูตรของแป้งตัวเองอยู่นะครับ เอากูก็ ใส่มันมัน
เดี๋ยวซอยบอจะ
โอ้ยฉัน
มองมันไปต้องกันบอสสิกับชุดนี้
มันมีสร้อยอื่นอยู่นะ
เอออันนี้มันเป็น
บอบ่ค่อยไปปานไหน
มันกลางเคียนโพด
จะเป็นจีราเดสอัพกับ บิกกี้แครี่
เป็นล่นๆบอ
เตือนแล้วว่าออกทางนี้ง่ายกว่าพะนะ
นี่ค่ะเอา
โซซูเปอร์
ว่าอะไรเนาะ
ไม่ใช่ปะ
หาย
นับเงินกับแรป อันนี้ค่ะ
ตื่นมาก็ได้เงินอีกแล้ว
ตื่นมาก็รับเงินทุกวันทุกวันพี่น้อง
รายจ่ายยังไม่ส่งนะแป๊บนึง
ร้านอาหารยังล่ะ
ร้านชื่อร้านอะไรนะหลวงพี่
ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็เป็นร้านไทยร้านอาหารไทยธรรมดาเด้
เออ
ไกลๆประมาณ
กสิไทยตัวแถวนี้
ถ้าจะเป็นร้านอาหารอีสานประมาณ
โรงแรมใหม่เขาเขาเขายังม่วงนี่เขาเขาเราบอก
โรงแรมนี้แหละค่ะ
เก้าเก้านี่ตี
ใช่ค่ะ
เขากำลังมา
เดี๋ยวน้อยกำลังมา
อีกครึ่งชั่วโมงถอดมา
แล้วเขาก็ได้แล้วเขาเขาออกไหมมันเนี่ย
ค่อยไปเซ็กเศร้า
ไปวัดท่าซุงไหมห้าสิบกิโลห้าสิบนาที
ใช่
วัดท่าซุงสวยงาม
ได้
ว่าง
กินเขาก่อนก่อนจะไปทาซุ้ง โอ้ยใส่บะเขาจะอ่านเด้อ เขาเลือกบะเขาบะต้องใส่ใส่เนาะ
ได้อยู่อันนี้ได้แบบแบว
บ่ได้
แต่ว่ายาวไปสักนิดนึง
คือลง มันคืออันนั้นไหม หลวงพ่อ
ลูกเต๋า
พ่อหรอบ่
เพราะว่า
เร็วมาก
แมง แมงวันแมงวัน แมแมลงดี
ตรวจบัตรเข้าไหมคะอายุไม่ถึงยี่สิบเดี๋ยวเข้ามากตรวจจ้าลืมบัตรก็ไม่เข้านะจ้า ลืมบัตรเท่างำเท่างำเหงือกมาก็ไม่เข้าเด้อเพราะเราป้องกันความ
ผู้ใด เป็นขับบ่
ปลอดภัยใช่
เมื่อวานได้ยำก็ไม่ยินกันเรื่องนี้ละ
ว่า
ฉันไปเพิ่นสิไปปิ้นขับน้องว่าอันฉันบ่ได้มีบัตรแหม่ ฉันเฒ่าปะนี่ แม่ฟังเด้อเลยว่าสิ เจ้าสิเฒ่าบ่เฒ่ากับซาเหลียวเบิ่งหน้าเฒ่าบ่เฒ่ากับซาฮู้อยู่ว่าเฒ่า แต่แต่
แต่เป็นคนให้บอกอีกเรื่องหนึ่ง
เออตามหลักก็คือต้องมีบัตรประชาชนค่ะเพราะว่าอะไรบัตรประจำตัวประชาชนเขาให้ประจำตัวไม่ให้ประจำบ้าน ก็ได้ขึ้นไปเอา บอลลูกค้านะคะกดพกบัตร ดูออกอยู่ค่ะว่าอายุมากไม่ต้องบอกก็ได้แต่ว่าพกบัตรหน่อยเอา แม่เฒ่าอยู่แม่นี่แม่อายุหลายแล้วเสร็จแล้วแม่
พ่อไรทำมาหาเงินแม่เอออย่าไปเบาถึงผู้อื่นพี่น้อง พอถึงเฮ้านี่
เกือบไปได้อ่าน
ก็มาหากินเหมือนนั่นล่ะ
นี่ไงงานอะไรงานอะไรแถวนี้เลย
ไงแล้วงานนี่เหรองานเรา
ขวามือนี่
ใช่งานอยู่ทาง
ว้าวงานใหญ่อยู่แล้วนี่งานฟรีบ่
งานบอลลูนนะหนึ่งร้อยบาทมั้งคะ
อ๋อ
บัตรหนึ่งร้อย
ในรูปโปสเตอร์มาหมดเลย
พี่น้องว่าอุทัยธานีพี่น้องว่าอุทัยธานีจะรู้จักโตเกียวมิวสิกบ่มุจักว่า หรือว่าคุณจักแต่ผู้จัดผู้เดียวผู้เบิ่งรู้จักบ่นี่ ชุมชนโฮจากบ่โตเกียวมิวสิกพี่น้อง
เขาจะบริยางอันยางน้ำมันนี่แบบ ยางแบบมาเราเด้อเป็นตรงสิเด้อสิ
นี่เหรอ
อีกซีโร่
อ๋อ วิวดีเป็นร้านอาหาร
น่าจะวิวดีวิวสวย
สวยงามอยู่
บางปูพรุ่งนี้คนน่าจะเยอะมากเลยนะครับทุกคน
ไม่ได้ไปนานแล้ว สมุทรปราการ
อุทัยธานี อุทัยธานีพี่น้องรอติดตามเด้อเมื่อแรกจะมีคนบอ ถ้ามีคนหลายแสดงว่าเข้ากับถึงนี่อยู่ซื้อเสียงเข้ากับมามาพี่อยู่พี่น้อง
ชื่อเสียงเลี้ยงเรือ
ใส่สร้อยที่เบสซื้อให้ สร้อยที่เบสซื้อให้อยู่กรุงเทพ เมื่อแรกนอกกรุงเทพมามันนี่
นอน
อ๋อแต่ว่ามีอันนี้ อ่า
มีรีวิวจะรับมา
ใช่ค่ะมีรีสอร์ททักมาประสานงานมาว่าบอสรับรีวิวไหม
ที่ไหนจ๊ะ
ที่ไทย
จ๊ะ ที่อุทัยค่ะหาดห้าสิบกิโล
วันไหนจ๊ะ
วันนี้จ๊ะ
How much budget
ก็นี่แหละค่ะรอ
Hours
เอามาถามใครครับครับ
ไม่ก็นึกว่านึกว่าราคาขาย standard เรา หกสิบ
โอเค
นอนไหมบอสจะนอนไหม
ไม่อ่ะ
หรือว่าจะไปโฉบเฉยๆ
จะไปฉวบฉวบคือฉวบวันกลางคืนหรือฉวบวันนี้
แต่ว่าตานอนมากค่ะ
ไม่หมายถึงว่าถ้านอน
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราบางปูดิ ไกล
ถ้า
ใช่แล้ว
เด้อ
ถ้าถ้านอนก็นอนคืนนี้แล้วก็ตื่นไปก็จะไปบางปูแต่ถ้าไม่นอนอ่ะต้องไปตอนนี้
ไม่นอนเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปช้อปปิ้ง
หมายถึง กินข้าวเสร็จต้องไปรีวิวเลยถูกไหม
เดรสใหม่ชุดใหม่
เออแสดงว่าถ้าถ้าจะรับก็คือ
ชุดเมื่อคืนเต็มเซฟมา
กินข้าวแล้วต้องไปเลย
เฮ็ดเอฟเตฟมา เดี๋ยวถามก่อนว่าจะเอาบ่
จังว่า จะได้บอกเวลาเพิ่นไงว่าคัน คันเอาก็ต้องไปตอนนี้เด้มันบ่ล่ะ
ได้เดี๋ยวแม่โทรตอนนี้เลยจ้า
สามพันเก้าสาม
อีกวงอยู่สารคามไหมใช่ครับอีกทีมไม่ใช่อีกวงสิ อีกทีมสารคามแบ่งเป็นสองทีม
sixty thousand เนาะ
sixty thousand บางปูที่ไหนคะบางปู กระบางบางปูมันมีหลายมันมีบอกจากหม่องกับพี่น้อง สบายดีนะครับสวัสดีครับผม
อันนี้จะ
สวัสดีค่ะ
เต้นบอก
ฮัลโหลค่ะ
เมื่อวาน
เท่าไหร่
สามพันเก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
จิ๋วจังโอ้ย
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะโตเกียวมิวสิคค่ะ ค่ะยังประสานงานหาเรื่องรีวิวสถานที่รีสอร์ทจะเป็นร้าน คือเซ็นทรัลค่ะ
โลตัสบางปู จริงเหรอ เดี๋ยววันนี้เขาโปสเตอร์เขาออกแล้วมั้ง
อยู่วันนี้วันเดียวค่ะ
ตรงฟาร์มภูด้วย
เมื่อวานเขาอยู่ใส่ก่อน เมื่อวานเขาอยู่ใส่ก่อน เมื่อวานงั้นอยู่ใส่ก่อน
ชัยภูมิ
หลังทำงานก็จะไปเลยค่ะ
โยเดอร์ฉันจะได้โทรศัพท์บอกอีกเครื่องหนึ่ง
เพราะคอนเสิร์ตของเราจะเป็นตอน
อยู่รีสอร์ท
สี่ทุ่มค่ะแต่ standby สามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะบอสก็จะ
พี่น้อง โอ้อยู่นี่แหละเห็นละ
ขอถุงเครื่องประดับหน่อยจ้า
เข้าคิว ช่วงนี้จนถึงประมาณสองทุ่มเพราะเราเดินทางจากที่นี่ไปที่รีสอร์ทประมาณห้าสิบกิโล ไปที่รีสอร์ทประมาณห้าสิบกิโล ไปที่รีสอร์ทประมาณห้าสิบกิโลเนาะ จากที่ห้วยโคน
โอ้พี่ดอกฟิลเตอร์ก็เป็นอันนี้
ค่ะ
ก็เป็นอันนี้
ค่ะ ปกติ ที่ที่ที่เราที่พี่
มีมีไลฟ์ไหมมีคลิป
ใช่ก็จะมีก็จะ บอสก็จะมีไลฟ์สดให้ค่ะว่าเรามาที่ที่นี่นะคะก็คือไลฟ์สดให้เลยค่ะในเวลาหนึ่งหนึ่งชั่วโมงคือจะไลฟ์สดให้แล้วก็จะมีภาพถ่ายมีอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทางรีสอร์ทสามารถเก็บภาพบอสได้ว่าบอสมาแล้วนะครับแล้วก็
หนึ่งชั่วโมง
นี่แหละค่ะในทุกทุกช่องทางของของบอสใช่
แถม แถมคลิปไอ้นี่
แล้วก็จะมี
คลิป
ใช่แล้วก็จะมีคลิปสั้นให้ว่า พ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานีที่นี่คือเป็นพูลวิลล่าเปิดใหม่นะเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะที่แบบน่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคลิปให้แต่ว่าไลฟ์สดชั่วโมงเก็บเพราะปกติ
พี่น้องเราคอยลงไปโซนเดอร์คอย ไปเจอกันที่บ้านฝ่าเด้อ
แกจะ ปกติแกจะไลฟ์สดอ่ะ
ถึงอันนี้ยังเปิดป่ะนี่
อุ้ย
ปิดหรือเปล่า
มันมีจริงไหมนี่
ครั้งหนึ่งแสนหนึ่งของแกแต่ตอนนี้แกแกก็เลยเก็บ
ปิดเหรอ
มันไม่จริง
ใช่ค่ะ
มันเล่งจุงแล้วซุย
ได้ค่ะ
เฮงจุงแล้วซูยังไม่ได้เปิดนะ บอกว่า
ได้ค่ะ
จริงทำไมไม่บอกกันล่ะ
ได้เลยค่ะ
คือจริงตัวเงาวันนี้คือใช่ว่าได้กินแถวงานแถวหรอบางทรง
ค่ะ
แถวงานเรากินหลายหลาย
ค่ะ ไปอันนี้ไงหุบป่าตาดไงสิบโลอ่ะ
ไม่แต่มันมันเป็นท่องเที่ยวแล้วมันจะเป็นอันนี้มันมันไม่ได้เป็นร้านอาหารแบบ
แล้วเขาใจไงเขาว่าไง เอาไหม
เขากำลังคุยกับผู้จัดการแต่ว่าเขาเบื้องต้นเขาดูหลังที่ว่างให้แล้วนะว่าเราสามารถเข้าเข้าที่ไหนอะไรเงี้ย แต่หุบป่าตาดมันจะมีคาเฟ่อะไรเงี้ยทะระระหว่างทางเหมือนภูผาม่านอ่ะเขาบอก
รีวิวบ่
ที่มีคาเฟ่หลายมีร้านกับข้าวหลายใช่
ใส่
โลตาบางปูโอเคแสดงว่าเขาเห็นภาพกันเนาะ
หุบป่าตาดมันคืออะไรแม่
มันเป็นเหมือนภูผาม่านนี่แหละเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่ามันจะมีพวกคาเฟ่ร้านอาหารพวกแคมปิ้งพวกอะไรอย่างงี้อ้อมแอมนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออมือเนียนออกโปสเตอร์เรื่องนี้ได้พี่น้องถามมาหลายทางบางปูนะ
ยี่สิบโลอยู่ได้นี่
ออกโปสเตอร์เร็วเร็ว
เหรอ
หากินอันนี้ก่อน
ตะเวนโหลด
หากินแถวนี้ก่อนซาก็สั่น
ต้องไปก็สิไป
จ้า
มีร้านตามสั่งอยู่หนึ่งร้านอยู่ข้างเซเว่นเท่านั้นไม่หาเลย ที่เป็นร้านตามสั่งติดแอร์และก๋วยเตี๋ยว มียำ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่พี่น้อง เอา สัญญาภาษีบอดีเท่านี้
ก็ดีเลย